สวัสดีนะพาทุกคนนะครับมาชมรถจักร QSY นะครับ5221นะครับ ที่กำลัง จะมารับ รถจักรฮิตาชินะครับ4503 กับบางซื่อนะครับ นี่ครับเมื่อวานทำ301 มาแล้วอาการไม่ค่อยดีครับวันนี้ทำกลับไม่ได้ครับก็เลยจอดอยู่ที่ลพบุรีนะครับ เอาน้องเล็กมารับเลยครับวันนี้ ก็เป็นขบวนที่1015นะครับชุมทางบางซื่อไปทางลพบุรีนะครับ หลังจากที่รถจาก QSY นะครับ5221นะครับมาต่อประตูเข้ากับรถจักรฮิตาชิ4503เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็จะตีกลับเป็นขบวนที่1014นะครับ ทางขบวนโดยรถจักร QSY 5221มารับ รถจักรชำรุดกับ ชุมทางบางซื่อนะครับ ไปแล้วครับ ลพบุรีปลายทางชุมทางบางซื่อนะครับ รถจักร QSY 5221ทำขบวน รถพิเศษรถจักรชำรุดนะครับกับบางซื่อนะครับ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ